พร้อมครับ
ค่ะ ถามเรื่องของคลิปที่ออกมาตอนนี้มีการถกเถียงในโลกออนไลน์ เอาประเด็นแรกก่อน เรื่องว่าเราเป็นคนทำจริงหรือเปล่าคะกรมประชาสัมพันธ์
คลิปที่ว่านี้น่าจะเป็นคลิปเรื่องที่เกี่ยวกับแม่ลูก แม่ชวนทานข้าว ลูกถามเรื่องไปม็อบน่าจะเป็นคลิปตัวนี้ต้องเรียนว่าไม่ได้เป็นคลิปที่กรมประชาสัมพันธ์ทำขึ้นแต่เข้าใจว่าคงจะส่งต่อๆกันมาจากทางใดทางหนึ่งแล้วก็ตัวผมเองตัวเจ้าหน้าที่อีกหลายๆท่านไปเห็นเข้าก็ส่งแชร์กันภายในกรมเสร็จสับเรียบร้อยก็คงมีการนำไปเผยแพร่ต่อในช่องทางต่างๆโดยเฉพาะช่อง YouTube ของ ของกรมประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะ แต่ว่าพอการที่เรานำไปเผยแพร่ในช่องต่างๆของกรมประชาสัมพันธ์ทำให้มีคำถามว่าเรากำลังจะเป็นส่วนที่สร้างความแตกแยก และกำลังจะมองว่าคนที่ไปชุมนุมเนี่ยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่าคะ
แม้ถ้าคำถามนี้ไม่ถามผมอกแตกตายเลย เลยต้องต้องตอบเลยครับ วันนี้มีผู้สื่อข่าวโทรมาถามสองราย นะครับแล้วก็ประกอบกับได้ดูสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่ง น่าจะเป็นช่อง Voice ที วี แล้วก็เห็นพิธีกร คงจะชื่อคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ท่านพยายามอธิบายคลิปว่าสิ่งที่กรมประชาสัมพันธ์ทำเนี่ยกำลังสร้างความแตกแยกขึ้นในสังคม ยกตัวอย่างเช่นอธิบายว่าท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์นั้นสั่งให้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงไปไล่จับผู้ที่มีความคิดเห็นต่าง หรือแม้กระทั่งคลิปที่ทำออกไปแล้วคนในโซเชียลมีเดียทั้งหมดเห็นตรงกันว่ากรมประชาสัมพันธ์กำลังทำให้สังคมแตกแยกอะไรทั้งหลายเหล่านี้ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเอากรณีแรกก่อนที่เรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจไป จับกลุ่มกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ได้จับผู้ที่เห็นต่างแต่เท่าที่ตรวจสอบข้อมูลดูเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาไปจับคนที่กระทำผิดกฎหมายและเขาก็ไปจับด้วยความสุภาพเรียบร้อยคือมีการอ่าน ให้ฟังว่าท่านได้ ปฏิบัติผิดกฎหมายที่ไหนเรื่องอะไรโดยกล่าวว่าอะไรและก็ข้อกฎหมายเป็นอย่างไรทั้งหมดนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นคนผิดแล้วเพียงแต่นำนั่นเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วก็ไปต่อสู้กันผิดก็คือผิดไม่ผิดก็คือไม่ผิด ต่อไปในคลิปนี้ผมก็เองก็พยายามนั่งดูหลายรอบแล้วก็ฝากพี่ๆน้องๆในกรมทุกคนช่วยกันดูทุกคนก็บอกว่าเนื้อหาสาระไม่มีอะไรที่จะทำให้สังคมแตกแยกเพราะว่าถ้าดูในตัวละครจะพบว่า ลูกลงบันไดมา เจอแม่ ลูกจะไปไปชุมนุมไปม็อบแม่ก็บอกให้กินข้าวก่อนเสร็จแล้วลูกก็ถามว่าแม่ไม่เคยไปม็อบเหรอ แม่เขาบอกว่าเคยไป แต่สิ่งที่เขาอยากจะบอกลูกก็คือจะไปม็อบเนี่ยก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าอย่าไปเกลียดคนที่มีความคิดเห็นต่างซึ่งผมดูแล้วก็ไม่เห็นมีตรงไหนที่มันจะเป็นไปตามคำวิเคราะห์ของคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ประกอบกับนั่งดูเสียงของท่านเวลาเล่าเรื่องนี้มีความรู้สึกว่าท่านกำลังอยู่ในอารมณ์ของความโกรธ จึงอยากบอกทุกคนว่าในบ้านเมืองเราวันนี้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันพัฒนาไปมากเทคโนโลยีพฤติกรรมของคนถ้าเราจะมองใครก็แล้วแต่อยากให้มองด้วยอารมณ์ที่ร่มๆเขาเห็นไม่ตรงกันกับเราก็ไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องไปโกรธไปต่อว่าเขาถึงขนาดนั้น เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ครับถ้าใครรู้ว่า อยากรู้ว่าคลิปนี้มันเป็นยังไงก็เดี๋ยวลองดูในของกรมประชาสัมพันธ์ดูนะครับเป็นคลิปที่แม่ลูกเขาคุยกันก่อนไปม็อบ
ค่ะแต่หลายคนก็จะมองว่าพออย่างที่ท่านอธิบดีอธิบายค่ะกลายเป็นว่าเรากำลังเหมือนโจมตีคนที่เห็นต่างจากรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นการจับกุมคนที่ไปร่วมชุมนุมหรือการเผยแพร่คลิปหรือว่าข้อมูลต่างๆเพื่อเป็นการทำให้อีกฝ่ายดูไม่ดีกังวลไหมคะว่ากลายเป็นเหมือนเราเนี่ยกำลังจะกลาย
ไม่กังวลเลยครับเพราะว่าถ้าท่านดูคลิปละเอียดผมนั่งดูนอนดูหลายตลบยังไม่พบเลยว่าตรงไหนของคลิปที่เป็นการโจมตีซึ่งกันและกันไม่มีเลย แต่ว่าคนที่เป็นผู้ประกาศของสถานีโทรทัศน์ช่องนั้นต่างหากที่กำลังทำให้สังคมเกิดความรู้สึกแปลกแยก ผมคิดว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็ไม่ได้วิตกกังวลอะไร
ค่ะแล้วพอตอนนี้เหมือนกับอย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะแฮชแท็กกรมประชาสัมพันธ์เรียกว่าขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยเพราะคลิปที่มีการเผยแพร่ค่ะมองว่ายังไงอะคะ
ดีสิครับ อยากให้ช่วยกันดูหลายๆทาง พี่น้องประชาชนคนไหนที่ยังไม่เคยดูก็ลองดู แล้วดูซิว่าสิ่งที่ผมได้เรียนชี้แจงกับท่านวันนี้กับสิ่งที่คุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ได้ชี้แจงผ่านทางสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ท่านเชื่อใครมากกว่ากัน